สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น FIFA ยี่สิบ นะ ในโหมดของเป็นเป็น Career Mode เป็น Player Mode ครับ ผมต้องการที่จะสร้างนักเตะขึ้นมาเอง คือผมคิดมาแล้วแหละว่าผมจะสร้างนักเตะชาวอาร์เจนไตน์ครับ หรืออาร์เจนตินา ส่วนชื่อเนี่ย ถ้าถ้าเราเป็นคนอาร์เจนตินาเราต้องชื่อเราต้องออกแนวแบบอเมริกาใต้หน่อยครับ ผมชอบชื่อนี้นะ กุสตาโว ส่วนนามสกุลเนี่ย ผมชอบอัลวาเรส ครับ แล้วก็เดี๋ยว commentary name เนี่ย จะปรับเป็น มันจะเป็นเสียงพากย์ในเกมนะที่คนจะเรียกชื่อเราเวลาเราได้บอล มันผมจะเคยเห็นอยู่นะครับว่า อัลวาเรส น่าจะมี
Alvarez.
โอเค อัลวาเรส ก็โดยอายุเนี่ยผมไม่อยากให้มันเด็กมากครับ เด็กเกินไปอะผมอยากได้สักสิบเก้า สิบเก้าก็น่าจะปีสอง สองพันหนึ่งครับ ส่วนเบอร์เนี่ยผมผมต้องการที่จะให้นักเตะคนนี้เจ้าหนูอัลวาเรสเนี่ย เล่นเป็นกลางรุกครับ เป็นตัวสร้างเกม เป็นตัวสร้าง Impact เกม คิดว่าเบอร์แปดเนี่ยน่าจะเหมาะ ส่วนเดือนเกิดผมชอบเดือนกุมภาครับ วันที่เนี่ยเราใส่เบอร์แปดแล้วต้องเกิดวันที่แปดครับ ส่วนเรื่อง body เนี่ยผมผมผมอยากอิงต้นแบบกองกลางตัวนี้มาจากชาบี้อินเนสตาประมาณนั้นครับ ก็ห้าฟุตเจ็ดหรือประมาณร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบนะ ถ้าถ้าเป็นเซนติเมตรเนี่ย ก็อยากเป็นกองกลางที่มีความคล่องตัวครับ แล้วก็จ่ายบอลแม่น แต่อาจจะเสียเปรียบเรื่องลูกกลางอากาศนะ สักประมาณนี้นะห้าฟุตเจ็ดแล้วก็ยังมีความความเร็วความพลิ้วอยู่ ก็เป็นกองกลางนะ เป็นเล่นเป็น attacking playmaker แน่นอนครับ เท้าเนี่ย อ่าผมผมจะเล่นเท้าซ้าย ส่วนเรื่องหน้าตาเนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนผมสร้างเสร็จแล้วดีกว่าโอเคครับ มันที่น่าเลือกสโมสร เออ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมผมถึงต้องสร้างนักเตะอาร์เจนตินาเนี่ย คือการเล่นของผมเนี่ยจะอ้างอิงกับโลกฟุตบอลแห่งความจริงนิดนึงครับ ตรงที่ว่าในทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยนับตั้งแต่สามผู้เล่น senior สาม สามคนเนี่ยคือลิโอเนลเมสซี่ เซร์กิโอ อาเกโร แล้วก็อังเคิลดิมาเรียขึ้นมาเป็น senior คือเขาเนี่ยยังไม่สามารถพาอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์ในระดับ major ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโคปาอเมริกาหรือฟุตบอลโลกได้เลยครับ คือผมต้องการที่จะสร้างไอ้หนูคนนี้ลงไปช่วยอาร์เจนตินาให้ทำให้ได้เนี่ยก่อนที่นักเตะ senior ซูเปอร์สตาร์ senior เราเหล่านี้จะเกษียณก่อนครับก็ส่วนสโมสรที่เลือกเนี่ยผมดูแล้วนะผมจริงๆผมนะอยากเล่นกับบาร์เซโลนาแต่ว่าผมคิดว่า ถ้าผมเล่นบาร์เซโลนาเนี่ยผมอ่ะจะไม่สามารถได้ลงเป็นตัวจริงและสุดท้ายก็ต้องถูกปล่อยไปยืมตัวไปทีมนู้นทีมนี้ก่อนซึ่งผมเลือกเล่นให้กับวาเลนเซียเลยดีกว่านะมันจะทำให้ผมมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงมากกว่าพอเราได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราถูกทีมชาติเรียกขึ้นไปติดชื่อค่อนข้างไวครับสังเกตที่ช่อง Youth Development ของวาเลนเซียเนี่ยมันจะอยู่ปานกลางนะ medium ไม่ดีและไม่เลวฮะซึ่งมันจะทำให้เวลาเราลงซ้อมเนี่ยพัฒนา stat ให้มันขึ้นได้ค่อนข้างไวฮะ ส่วนเรื่องระดับความยากเนี่ยผมจะขอใช้เป็น Professional ก่อนนะครับเพราะว่า stat เริ่มต้นของเราเนี่ยมันน้อยมากครับมันแค่ประมาณหกสิบกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วเวลาพอไปเจอกับบอทที่ stat แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยครับมันจะทำให้เราโชว์ฟอร์มออกออกมาดีได้ยาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปปรับ ทีหลังนะหลังจากที่ผมฝึกจนได้ stat เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมก็จะปรับความยากขึ้นตามไปด้วยฮะซึ่ง มันจะได้สนุกกันนะฮะ ก็เล่นที่ห้านาทีครับแล้วก็สกุลเงินเป็นยูโรแน่นอนครับ ไปครับลุย ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับการสร้าง ดาวรุ่งคนใหม่แห่งอาร์เจนตินาครับเขาเนี่ย จะเป็นความหวังใหม่ของอาร์เจนตินาครับเขาจะเป็นดาวรุ่งฮะที่ขึ้นมาช่วยเมสซี่เนี่ยแบกอาร์เจนตินาให้ไปถึงฝั่งฝันสักทีครับเจ้าหนูกุสตาโว อัลวาเรส เกินใหญ่เกิน ไปครับไปที่หน้า training นะ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมได้เลือก นี่ครับและนี่คือ เซตที่ผมเซตไว้นะสำหรับ สำหรับที่จะการเพื่อการที่จะปั้นเจ้าหนูเจ้าหนูอัลวาเรส ผมเลือกเลี้ยงบอลเนี่ยผมจะเลือกเป็นตัวนี้ครับ ก็ผมเห็นว่ามันมันมี strength เข้ามานะผมว่าความความแข็งแกร่งเนี่ยต้องพอมีครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยครองบอลได้โดยไม่ไม่เสียบอลง่ายๆครับก็เดี๋ยวไปลองดูผมซ้อมดีกว่า อ๋อก่อนไปคือว่าผมเนี่ยต้องการที่จะซ้อมเนี่ยการซ้อมเนี่ยผมต้องการที่จะได้ได้ A ทุกอันเลยนะเพื่อที่จะทำให้ stat เราเนี่ยไปไว ตอนนี้ stat เราน้อยมากครับ เนี่ย stat เราแค่หกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วคู่แข่งที่ต้องเจอเนี่ยคือแปดสิบ เก้าสิบ up ผมคิดว่าเนี่ยเราต้องได้ A ครับเพื่อที่จะให้เราสามารถโชว์ฟอร์มได้ได้ดีในสนามแล้วเราก็จะต้องถูกอาเจนดึงตัวไปติดทีมชาติให้ไวที่สุดครับ เนี่ยผมมีผมมีเคล็ดลับของ precision dribbling มามาบอกนะ เนี่ยฮะการที่เราจะได้ A อันนี้ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะเนี่ยแต่เราเลี้ยงไปง่ายๆเห็นไหมพอเราได้ excellent ปุ๊บ เราเตะทิ้งเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนี่ยได้ A ผมไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้มันได้ A ง่ายมากครับ แล้วก็ stat ที่เราได้เนี่ย มันมันช่วยเยอะครับผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้ มาครับ ซ้อมแย่งบอล อันนี้จะให้เราแย่งนะ แล้วก็ยิง พอแย่งได้เนี่ยถ้าเรายิงเราเราก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก อืม ไม่เข้า เนี่ยครับ เวลาผมเข้าบอลผมจะกดแต่ L แอล สอง นะ ผมไม่ได้เข้าพรวดนะ จะกด แอล สอง แล้วก็วิ่งไล่นะ อืม อืม เดี๋ยวก่อนหาเพื่อน ยังส่งไม่ได้ฮะ เนี่ยครับก็ แอล สอง แล้วตามตามตามอ้อ ตามมาอืมตัดได้แล้วฮะ ส่ง ยิงโอเคเนี่ยเข้าก็ได้แต้มเพิ่มนะ ไล่ไปจี้ไปจี้ไป จี้ไปโอเคบอลเข้าซ้ายอืม ก็ดูการจบสกอร์ของผม ก็ดูสิ อืมผ่านยากฮะเนี่ยครับกด แอล สอง ครั้งเลย แอล สอง แล้วก็ถ้าจะเร่งความเร็วก็ speed หน่อยนะ แอล สอง อืมมันมันจะแย่งได้ง่ายมากนะ อืม มาครับ ก็โอเค นี่เราก็ได้ A มาอีกตัวแล้วนะ อ่า อันนี้จะเป็นการซ้อม short pass นะ ซ้อมชิ่งบอลส่งบอล ก็ มันให้เราเล่นได้ห้าครั้งนะ แต่เราพลาดได้แค่สองนะ ถ้าเราจะเอา A เราพลาดมากกว่าสองไม่ได้นะ ส่ง ช่องก่อนส่งสวย ส่งครับ ไปสวย หาช่องก่อนอืมไป ไป อืมติดครับ จบ ส่งไป ยังส่งไม่ได้ครับเอ้าเจอแล้วติดอยู่ดี คือผมผมผมต้องผมต้องผมพลาดไม่ได้นะตอนเนี้ยงั้นงั้นผมอด A รอก่อนเน้นชัวร์ครับสวยไป ไป เนี่ยเวลายิงเนี่ยกด X นะครับกด X ก็พอโอเคครับ A ตัวที่สามมาที่ซ้อมยิงครับเนี่ยสังเกตครับ shot finishing ของผมมันห้าห้าสิบห้าเองนะ คือว่า ผมว่าโหมดเนี้ยมันมันจะยากที่สุด การซ้อมมันเนี่ยครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ตัวจบสกอร์ แต่จะพยายามให้ได้ A ฮะอืมเลี้ยงไป พยายามผมจะเน้นยิงเต็มข้อก่อนนะเพราะว่า ลูกปั่นลูกอะไร stat เราน้อยฮะก็การยิงเต็มข้อเนี่ยดีที่สุด เข้า ในการซ้อมก็แค่วิ่งเข้าเส้นฮะแล้วก็วิ่งออกให้ทัน ยิง ลองปั่น วิ่งกลับไป ไปไป ไป ไปครับเต็มข้อ สวย ยิงให้ทันพอแค่นั้นฮะไม่เหมือนพี่ตูนเลยฮะอืมไป ไปลองปั่นดูเนี่ยครับพอปั่นแล้วมันเข้ายากครับเพราะว่า stat เรามันเราไม่ใช่ตัวจบสกอร์ฮะ ฉะนั้นต้องเต็มข้อนั้นครับเต็มข้อก็ออก ไปครับโอกาสสุดท้าย เวลาจะหมดแล้วเอ้า ยังโดนนะครับโอ้โหถือว่า ยังดีฮะที่โดนป้าย
ครับอันดับสุดท้ายซ้อมฟรีคิก ก็เนี่ยฮะด้วยความที่ stat ของเรามันน้อยฮะผมจะเล็งแค่ให้มันโดนป้ายพอแล้วก็กดกึกเดียวพอฮะขอแค่ให้มันโดนซึ่งซึ่งมันก็ยากอยู่นะแต่ถ้าเราเราเล็งเนี้ยเราไม่ต้องไปเน้นอะไรมากเอาแค่เข้าเพื่อให้มันได้ A ก็ก็โอเคครับ เนี่ยพยายามเล็งให้มันโดนนะแล้วก็ยิงยิงเบาๆกดปึ๊กเดียวพอมันก็จะไม่ข้ามคานก็โดนป้ายฮะแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าซ้อมฟรีคิกเนี่ยอย่างน้อยมันได้ลูก curve มันได้ความความโค้งกับ การยิงไกลนะ ก็เรื่อยๆครับ ก็เน้น A ให้ครบห้าตัวเพื่อ เพื่ออนาคตของเราครับ อืม ครับเล็งป้ายเตะเล็งป้ายเตะตอนนี้ได้ A นะ ก็เล่นไปเรื่อยครับ สวยครับในที่สุดครับนี่ครับเราเก็บ A ได้ครบ
ครับผมก็เดี๋ยวผมจะซ้อมให้ดูแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับเพื่อประหยัดเวลาครับ ก็ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะส่งเป็นผลลัพธ์แทนนะครับผลลัพธ์หลังซ้อมเพื่อที่จะยืนยันว่าผมเนี่ยซ้อมเองจริงๆนะครับไม่ได้กด simulate skip ข้ามไปเพราะว่าผมเนี่ยต้องการ A ครับก็ข่าววันนี้ฮะ แฟนๆบาเลนเซียตื่นเต้นกับการเข้ามาของเราฮะ ก็นิดนึงฮะนิดนึง นะครับเด็กมันจะเกิด ครับก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าเราจะลองไปดูความคาดหวังของของทีมกันหน่อยก็ เนี่ยครับเล่นพยายามเล่นเรตติ้งเฉลี่ยเนี่ย ห้ามต่ำกว่า หกจุดศูนย์ ครับแล้วก็ การส่งเนี่ย ต้องส่งบอลให้ให้สำเร็จเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ ต้องสร้างห้าประตูครับ ก็สร้างโอกาสสามสิบครั้ง คิดว่า สบายสบายครับไม่ไม่น่ามีอะไรยาก อ่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับโอ้ปีนี้ เราได้มีรายการยูฟ่าเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าถ้าเราได้เล่นยูฟ่าเนี่ยเราก็จะ ได้ได้ทำการลงสนามมากขึ้นครับซึ่งก็มีโอกาสนะที่เราจะทำผลงานได้ดีเราได้ ถูกดึง ไปติดอาเจนตั้งแต่ ฤดูกาลแรกเลย ครับก็วันนี้ครับโค้ชเลือกให้เป็นตัวจริงก็แน่นอนอยู่แล้วครับบอล pre-season นะ ครับก็มาในชุดสีขาวนะบาเลนเซียพบเรลเซนชุดสีดำตำแหน่งที่ได้ถูกยืนเอ้า เหมือนเราเนี่ยจะถูกจับไปยืน ปีกขวานะทั้งที่ตำแหน่งเราจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่กลางรุกครับ เราจะยืนกลางคล้ายๆปีกด้านทางด้านขวานะก็เดี๋ยวลองดูฮะ เอาล่ะครับแมตช์แรกในชีวิตของเจ้าหนูกุสตาโว อัลวาเรสเดี๋ยวมาดูกันครับว่าลูกแรกจะยิงได้แมตช์นี้เลยไหมและลูกลูกแอสซิสต์เนี่ยจะมาแมตช์นี้เลยไหม มาสมัยแรกมาเพื่อน ไปกระชากกระชาก กระชากเอาเห็นแล้วแทงอืม มาครับ อยู่นี่นะเพื่อนอยู่นี่นะเพื่อนโอ้ โอเคมาเพื่อนมาเพื่อนเดี๋ยวรอโยนมาลูกนี้เอาลั่นไปกดเรียกบอลได้ไหม บอลมาเข้าทางได้อยู่ฮะแล้วก็ล็อกที่อ่อนทีนึงลองซัดดู
No.
ยิงหรือตดครับเนี่ย มาเพื่อนเอาคืนไปก่อน ยังไงเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม ส่งมาไม่ได้เอามันปริ้นออกมาครับมาเพื่อน ใจเย็นเห็นแล้วแทงแทงแล้วแทงก็โอ้โห ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ เนี่ยฮะเกิดจากการประสานงานนะฮะ คือผมเนี่ยลืมผมผมลืมกดเปิดชื่อให้เป็น ให้เป็นชื่ออยู่บนหัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปิดครึ่งหลังแล้วกันนะผมก็ ลูกแรกครับออกนำก่อนจากบาเลนเซียจากโรดิโก้ฮะขึ้นนำเลเวอร์คูเซ่นที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาเพื่อน ไป ให้ มาอีกทีนึงเพื่อนเออซัดลูกนี้โอ้โห มาจนได้ครับประตูแรกของเจ้าหนูอัลวาเรส เอาล่ะครับวาเลนเซียออกนำเป็นประตูที่สอง และก็หมดครึ่งแรกครับ ครับก็เดี๋ยวผมขอไปลองปรับให้ชื่อมันอยู่บนหัวนะคือผมชื่อมันไม่ขึ้นไงผมไม่รู้ว่าใครส่งมา อ่าเจอละ ครับ ก็เริ่มครึ่งหลังกันเลย มาครับ เพิ่งทำทางมาแล้วกระชาก กระชากไม่ทันอืมล็อกก่อนทีนึง หาเพื่อนหาเพื่อนเอาลองใส่ดูเพื่อนอือหือไม่มีอะไร มาเพื่อนอ้าวให้ไปที่โกเมสฮะโกเมสให้ไปที่เอ็นกองลงเบียกองกาย่าส่งมาขอบอลให้เพื่อนเอามาแล้วครับโซบิโน่ว่าโซบิโน่ รูเบนโซบิโน่ครับและเป็นแอสซิสต์แรกของเจ้าหนูอัลวาเรสมาแล้วครับแมตช์แรกยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งฮะ ประสานงานมาตั้งแต่แดนหลังเลยฮะแล้วแทงให้เราแล้วใจกว้างนะแทงให้กับ รูเบนโซบิโน่ฮะซัดด้วยขวาเข้าไปลูกนี้ เริ่มไม่สวยครับแมตช์แรกของเรา เขียวบอลนะ มาเพื่อนโซบิโน่ส่งมา ล็อกก่อนทีนึงโซบิโน่ให้เต็มข้อไป ไม่เข้าฮะ มาเพื่อน ไปเห็นแล้วส่ง วางแล้วเพื่อนมาโอ้โหมันเข้าขวาลองดู ไม่มีอะไรฮะ ว่างอยู่นะเพื่อนมา มากลางว่างส่งให้กับ คาร์ลอสโซเล่ครับโซเล่ยังว่างอยู่เพื่อนมาเอาแล้วเข้าเหลี่ยมครับพอล็อกก่อนทีนึงลองปั่งด้วยซ้ายไม่ shot power มันน้อยครับ มาเพื่อนว่างเห็นแล้วลองดู เล่นยังไงเล่นยังไงติด ไม่มีอะไร และจบเกมไปครับบาเยซีเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยประตูสามประตูต่อศูนย์ครับ ก็มาดูสถิติเกมนี้ของเราฮะก็ ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งครับจ่ายบอลพลาดแค่สี่ครั้งครับแล้วก็โอ้ย สร้างโอกาสไปห้าครั้งนะ key pass แต่หลุดตำแหน่งยับเลยครับสิบเจ็ดครั้ง ยังงงกับตำแหน่งใหม่อยู่ฮะ ก็มาดูคอมเมนต์หลังจบเกมนะครับ ก็โดนติเรื่องการยืนตำแหน่งฮะ หลุดตำแหน่งบ่อย แล้วก็ส่งบอลเสียฮะ ก็สี่ครั้งเองนะ แล้วก็มีคำชมฮะ เราจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายได้ดีเยี่ยมครับ ก็ key pass ไปห้าครั้งครับ แล้วก็โชว์คลาสบอลที่เหนือชั้นฮะ โดยการแทงลูกทะลุช่องนะ อันนี้เขาบอกมานะ ไม่ได้อวยตัวเอง ก็เดี๋ยวตัดจบ อี พี หนึ่ง ที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมครับ หากผิดพลาดประการใดก็ฝากเพื่อนๆติชมที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ อะไรไม่ดีก็เดี๋ยวจะไปแก้ไขใน part ต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกัน อี พี สอง ครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ